ได้รับคำถามจาก ผู้บริหารของทาง HR ของบางองค์กรนะครับ ที่สอบถามมาว่า องค์กรเนี่ยบริษัทของเราเนี่ยมีพนักงาน อยู่ไม่ถึง 100 คนเอง แบบนี้จะต้องทำตามกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือต้อง implement PDPA ด้วยเหรอ เพราะว่าได้ฟังจากบางคนบางท่านที่รู้จักกัน บอกว่า องค์กรมีพนักงานไม่ถึง 100 คนก็ไม่ต้องทำ PDPA ขอคุยให้ฟังแบบนี้ครับว่า ท่านน่าจะได้ฟังข้อมูลที่ผิดพลาดคลาดเคลื่อนไม่ถูกต้องมานะครับ หรือแม้แต่ในบางครั้งเนี่ยก็ได้ยินคำถามมาว่า บริษัทเราทำเอกสาร PDPA อย่างเดียวนะครับทำ Privacy Notice ทำประกาศการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยแค่นั้นก็เพียงพอตามกฎหมายนี้ใช่ไหม นะครับก็เป็นประเด็นหนึ่งที่ถือว่าเป็นความเข้าใจที่ผิดพลาดคลาดเคลื่อนไปสักหน่อยหนึ่งนะครับขอเคลียร์กันก่อนว่า ถ้าองค์กรของท่านเนี่ย ตามกฎหมายแล้วก็คือผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคล ถ้าจะมีการเก็บรวบรวมถ้าจะมีการใช้มีการเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลของใครก็แล้วแต่ ไม่ว่าเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลคนนั้นน่ะจะเป็นพนักงานเป็นลูกจ้าง เป็น ผู้มาติดต่อนะครับเป็นผู้สมัครงานเป็นบุคคลที่เกี่ยวข้องกับผู้สมัครงานหรือแม้แต่ vendor supplier ผู้รับเหมาผู้รับจ้างบริษัท outsource ต่างๆเมื่อท่านเก็บรวบรวมท่านใช้ท่านเปิดเผยเนี่ย แล้วไม่เข้าข้อยกเว้นของกฎหมาย ถ้าเป็นองค์กรโดยทั่วๆไปเนี่ยนะครับท่านก็ต้องปฏิบัติตามกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ไม่ได้จำกัดไว้ว่าเฉพาะท่านจะต้องมีพนักงาน100คนเป็นต้นไป ท่านมีพนักงาน4คน5คนท่านก็ต้องทำ ตามกฎหมายนี้นะครับหรือแม้แต่บุคคลธรรมดาเนี่ย ที่มีการเก็บรวบรวมมีการใช้มีการเปิดเผย ข้อมูลส่วนบุคคลนะครับและท่านทำกิจการในเชิงพาณิชย์ต่อให้เป็นเจ้าของคนเดียวท่านก็ต้องทำตามกฎหมายนี้ เพียงแต่ท่านอาจจะไม่ต้องทำในบางเรื่องอย่างเข้มข้น อาจจะไม่ต้องทำเยอะเพราะระบบงานมันไม่ซับซ้อนมากเกินไป แต่ก็ต้องทำตามกฎหมายนี้อยู่ดี นะครับ แล้วกฎหมายกำหนดให้ทำอะไรบ้างนะครับต้องบอกว่ากฎหมายกำหนดให้ทำเยอะมากเลย เอาเฉพาะในฐานะที่เป็นผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ท่านเองเนี่ย ท่านก็ต้อง ยกตัวอย่างท่านก็ต้องจัดทำมาตรการรักษาความมั่นคงปลอดภัยของข้อมูลส่วนบุคคล ท่านจะต้องแจ้งให้ข้อมูล <coughs> ท่านจะต้องแจ้งให้เจ้าของข้อมูลคนทราบตามมาตรา 23 นะครับตามที่กฎหมายกำหนด ท่านจะต้องแจ้งให้เจ้าของข้อมูลส่วนทราบถึงวัตถุประสงค์เป็นต้น ท่านจะต้องขอความยินยอมหากท่านไม่สามารถอ้างฐานทางกฎหมายได้ ท่านจะต้องทำหลายสิ่งหลายอย่างเลยตามที่กฎหมายกำหนด และในเชิงการบริหารจัดการเนี่ยแม้กฎหมายจะไม่กำหนดท่านก็ต้องทำ เพื่อให้มันสอดคล้องนะครับและให้มันไม่เกิดปัญหา การที่ข้อมูลส่วนบุคคลมันมีความเสี่ยงที่มันจะรั่วไหล ถูกใช้ถูกเปิดเผยถูกเข้าถึงหรือแม้แต่ ได้รับการแก้ไขเปลี่ยนแปลงไปโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายหรือผิดกฎหมายนั่นเอง นะครับ ไอ้หลายเรื่องที่จะต้องทำแล้วกฎหมายก็ไม่ได้กำหนดชัดๆว่าท่านจะต้องทำยกตัวอย่างเช่นประเมินความเสี่ยงอย่างเงี้ย หรือ ท่านจะต้อง ไปกำหนดว่าใครบ้างที่มีสิทธิ์ในการเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคลอันใดบ้าง ที่ท่านเก็บไว้ หรือถูกเปิดเผยไปถึง ลักษณะแบบนี้นะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ย ขอตอบตามประเด็นนี้ว่า ไม่ใช่ว่าพนักงานของบริษัทมีไม่ถึง100คนแล้วท่านจะไม่ต้องทำนะถ้าได้ฟังแบบนี้มาเนี่ยนะครับไม่จริงนะฮะขอเอาให้ชัดก่อนนะฮะ เพียงแต่ว่าท่านจะทำน้อยหน่อย นะครับแต่ก็ต้องทำตามที่กฎหมายกำหนดขอบเขตของท่าน นะครับก็ต้องตามนั้นแต่ท่านอาจจะทำอย่างละนิดอย่างละหน่อย นะครับ ก็ขออนุญาตคุยให้ฟังสั้นๆประมาณนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับแน่นอนถ้ามีคำถามหรือมีข้อสงสัยใดๆก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ สามารถแอดไลน์มาคุยกันได้นะครับหรือสอบถามข้อมูลมาทางอีเมล address นะครับที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้ได้นะครับนี่จะให้คำแนะนำชี้แจงแต่ส่วนที่สำคัญมากเลยก็คือ โดยเฉพาะ ถ้าท่านเป็นผู้บริหาร ก็อยากให้ท่าน ได้แลกเปลี่ยนสอบถามกันเนาะเพื่อจะได้ทำความเข้าใจในเรื่องสิ่งที่ต้องทำ ตามกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนี้ให้ถี่ถ้วนกระจ่างแล้วจะได้ไปดำเนินการต่อไป เพราะมันก็มีสัญญาณ จากประธานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเข้ามาแล้วว่ากฎหมายก็คงจะไม่เลื่อนแหละ ในวันที่1มิถุนายน2565เนี่ย แปลว่านับตั้งแต่วันที่1มิถุนายนเป็นต้นไปเนี่ยท่านจะต้องแบกรับความเสี่ยงจากการที่ข้อมูลส่วนบุคคลมาอาจถูกละเมิดนะครับหรืออาจจะรั่วไหลไปแล้วทำให้เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลซึ่งหลากหลายกลุ่มมากไม่ได้มีเฉพาะพนักงานอย่างเดียวเหมือนที่ว่าไปนะครับทำให้ได้รับความเสียหายมันมีความรับผิดมันมีโทษทางกฎหมายเยอะแยะมากมาย แล้วที่สำคัญก็อยากจะบอกว่า ถ้าสมมติว่ากรรมการ ผู้จัดการหรือกรรมการผู้จัดการหรือผู้แทนนิติบุคคลเนี่ยนะครับเป็นคนสั่งการเอง ที่จะไม่ต้องปฏิบัติตามกฎหมายนี้จนกระทั่งมันเกิดเหตุละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลบรรดาความรับผิดใดๆก็แล้วแต่ ที่มันจะต้องเกิดขึ้น นะครับหรือที่องค์กรจะต้องได้รับ กรรมการ ผู้จัดการกรรมการผู้จัดการหรือผู้แทนนิติบุคคลเองก็ต้องรับผิดเป็นการส่วนตัวไปด้วยตามที่กำหนดไว้ในมาตรา 81 ของกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับฝากประเด็นนี้ไว้สักนิดนึงครับ